หัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถนำสำนวนเอาผิดกระบวนการออกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมายร้องทุกข์ดำเนินคดีกับราษฎรและเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องรวม 14 รายทั้งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอดีตที่ดินจังหวัดอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถรวม 8 รายข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และสร้างเอกสารเป็นเท็จเพื่อครอบครองพื้นที่อุทยาน เจ้าหน้าที่รวบผู้ต้องสงสัยคดีคนร้ายยิงปลัดและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลมะกรูดเสียชีวิต 4 คนเพิ่มอีก 1 คนโดยแกะรอยจากภาพวงจรปิดและพยานหลักฐานสอบสวนพบข้อมูลเชื่อมโยงกับหลักฐานค่อนข้างชัดเจน UN ประกาศโรคอีโบลาเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศเรียกร้องทุกชาติร่วมต่อสู้กับโรคร้ายอย่างเต็มที่โดยด่วนและให้ประเทศต่างๆยุติการห้ามสายการบินลงจอดประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรค หนุ่มใหญ่ชาวสหรัฐเมืองเบลรัฐฟลอริดาใช้ปืนยิงลูกสาวและหลานวัย 3 เดือนถึง 10 ขวบอีก 6 คนเสียชีวิตคาบ้านพักก่อนเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุและยิงตัวตายต่อหน้าตำรวจ